สวัสดีค่ะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ อี พี นี้นะคะ อัปเดตชวนชมนะคะ ชวนชม จัดโปรให้นะคะ จัดโปรให้ชุดสี่ต้นนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ต้นแรกนะคะ ต้นแรก ต้นแรกจะเป็นมันเบอรี่นะคะ มันเบอรี่ ตอนนี้ดอก อ่า ดอก ดอกที่บานแล้วร่วงนะคะ จริงๆ ดอกมันเบอรี่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงาม สวยจริง อันนี้คือดอกของมันเบอรี่นะคะ สวยมาก อ่ะ ต้นที่หนึ่งค่ะ ฟอร์มของมันเบอรี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ ต่อไปต้นที่สองลาเต้ สวยมากๆ ดอกดกๆค่ะ ดกมาก ดกจริง ดกมาก ดกมาก นี่ดอกตูมนะคะ เต็มเลย มันเบอรี่สวย อ่ะ ขออภัยค่ะ ลาเต้ค่ะ ลาเต้ สวยจริงกับลาเต้นะคะ ต่อมา เดอะสตาร์นะคะ เดอะสตาร์ ก็จะออกโทน อ่า ชมพู แดง ขาวนะคะ อ่า ตรงด้านข้างกลีบดอกเขานะคะ เขาจะเป็นย่นๆน่ะ คือสวยค่ะ สวยมาก สวยมาก สวยจริง เดอะสตาร์ค่ะ อันนี้ใหญ่เลยนะคะ หัวใหญ่เลย และต้นที่สี่นะคะ ปทุมทอง ปทุมทองจะมีกลิ่นหอมเล็กน้อยนะคะ สวยมาก สวยมาก สวยจริง ขาว แดง ม่วง สวยค่ะ สวยเลย อ่า อันนี้ชุดสี่ต้น สี่ร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะ